งานเทศกาล Festival งานประเพณีที่จัดขึ้นในวาระพิเศษของโรงเรียน คือเทศกาลดั้งเดิมต่างๆ ซึ่งเชื่อมโยงกับวัฏจักรของโลกและเอกภพ ส่วนใหญ่จะมีที่มาแต่ครั้งอดีตกาล และสัมพันธ์กับจังหวะแบบแผนของธรรมชาติ มีจุดมุ่งหมายที่จะโอบอุ้มเด็กๆของเราด้วยบรรยากาศแห่งวัฒนธรรม ซึ่งเป็นรากเหง้าของเขา เพื่อให้เขาสามารถดำรงตน และตระหนักรู้ว่าเขาเป็นใครมาจากไหน โดยไม่เลื่อนไหลไปดุจจอกแหน ท่ามกลางกระแสแห่งวัฒนธรรมสมัยใหม่ของสังคมใหญ่ ที่สักวันหนึ่งเขาจะต้องเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของมัน งานเทศกาลประเพณีต่างๆ เราพยายามค้นหาสาระที่แท้จริง ความหมายและคุณค่าของเทศกาลนั้นๆ ขณะเดียวกันบรรยากาศที่รื่นเริงและสวยงามแต่เรียบง่าย ก็เป็นองค์ประกอบที่ขาดไม่ได้ในกิจกรรมของเรา การเฉลิมฉลองเทศกาลต่างๆ ที่เวียนไปในแต่ละรอบปี เป็นอีกวิธีหนึ่งในการนำจังหวะแบบแผนมาสู่ชีวิตของเด็กอย่างน่าอภิรมย์